พอใจกับชุดนี้ไหมคะ
สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นสไนเปอร์คุริตะมวยไทย พบกับมวยแทนนะครับวันนี้โชกุนมาแทน โชกุนโรงเรียนกีฬา ขอนแก่นหรือเจ้าโชกุนนวพล ฟาร์มสุขกระบือไทยพิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ คู่ที่ 2 จะเป็นทางด้านไทยสจเพียกผู้ไทยเดิมนะครับไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักชกหมัดหนักน้องชายของกุหลาบดำวันนี้ จะมาพบกับท่านแสงเดือนศิษย์หนุ่มน้อยแสงเดือนนี้ก็หยุดไปนานนักชกจอมเขาได้เปรียบรูปร่างพิกัดน้ำหนัก 136 ปอนด์ คู่รองคู่เอกรายการวันนี้เป็กปตท.ทองทวี หนักแรงเขาเกมจาก เมืองยโสธร วันนี้พบกับทางด้านนักชกรุ่นน้องใหญ่ยาวเขาในแข็งแข็งลูกไม้หล่นใต้ต้นอย่าง เพชรนพเดชมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้น้องบิวจิตเมืองนนท์เจอกับนักชกจอมเขาอย่าง สมิงเดชบังมัดคลองตันหรือเจ้าสมิงเดช นออนวัตยิมพิกัดน้ำหนัก 137 ปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นสไนเปอร์คุริตะมวยไทยตัวนี้หนักแรงแข็งแกร่งได้ใหญ่ ได้มวยในรายการซ้อมทีมงานผู้จัด เจอกับโชกุนนี่ประเภทหนักแรงเขาเกมฝีมือดีกระดูกดีวันนี้เป็นมวยมาแทนครับสำหรับเจ้าโชกุน ผมยังชอบไปที่โชกุน นวพลฟาร์มสุขกระบือไทย หนักแรงแข็งแกร่งกระดูกดีต้นๆมีโอกาสเบียด มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอาและมีโอกาส พลิกชนะได้ด้วยวันนี้เปิดมารองไปที่โชกุนนะครับ คู่ที่2ครับไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมประเภทหนักแรงรุ่นน้ำนอกได้เจอกับแสงเดือนใหญ่ยาวเขาในแข็งแกร่งแต่ว่าหยุดไปนาน คู่นี้ครับต้นไทยลุ้นนับลุ้นนอกได้ แต่ว่าไม่นับไม่นอกก็โดนเขาไม่ค่อยได้เช่นเดียวกันผมยังเชื่อมั่น ในการทีมงานของทีมงานพีเค และยังเชื่อมั่นในมนต์ขลังของหมัด ลูกหมัดลูกศอกลูกเตะขาของไทยวันนี้ลุ้นเกมสั้น กินเต็ม ชอบไปที่ไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม มาดูคู่รองคู่เอกรายการครับเป็กปตท.ทองทวีนักชกจากเมืองยโสธร ซ้อมอยู่ที่เสลภูมิ เขาในแข็งแกร่งกระดูกดีแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง เพชรนพเดชลูกไม้หล่นใต้ต้นเขาในแข็งแกร่งสูงยาวหน้าเสือดีแต่ว่ากระดูกเป็นรองวันนี้ผมชอบที่มวยตัวเล็กจิ๋วแต่เจ๋วอย่างท่านเป็กปตท.ทองทวีน่าจะเบียดผ่านท้ายๆด้วย กระดูกที่เหนือกว่า มาดูคู่เอกของรายการนะครับ น้องบิวจิตเมืองนนท์ กระดูกดี ฟอร์มเยี่ยมชกสม่ำเสมอ หน้าเสือดี ส่วนคู่ชกก็คือสมิงเดชนอนวัดยิมทีนี้ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายบังมัดคลองตัน หรือค่ายหนึ่งชวัดที่อุบลราชธานีประเภทกระดูกดีหนักแรงเขาเกม วันนี้ผมชอบไปที่สมิงเดช หน้าเสือของทางด้านเสหนึ่งชัยวัฒน์เอกปัตตานีทีมงานสายใต้ที่นี่ไม่เป็นรอง ให้ไปที่สมิงเดชบังมัดคลองตันนะครับ คู่แรกนั้นรองไปที่โชกุนหรือเจ้าเพชรโชกุน คู่ที่สองชอบที่ไทยเกมสั้นเกมยาวไม่ลุ้นตลอด เข้าก่อนได้เปรียบ นับนอกกินเต็มไม่นับไม่นอก ขยับขยายบางทุนเอา คู่ที่สามชอบไปที่เป็กประเภทชิวแต่แฉววันนี้น่าจะเบียดผ่านท้ายๆแต่ระวังนะครับเรทเปิดใหม่ๆผมดู2 วันที่แล้วนี่เปิดมาเป็กเป็นต่อ 5-4 เดี๋ยวนี้เวลา 7:30 เดชไหลข้ามไปเสมอที่เพชรนพเดชแต่ผมก็ยังชอบไปที่เป็กนะครับ เข้าแล้วลืมบอกตัวบางทุน ปิดท้ายรายการโดยสมิงเดชนอนวัดยิมหรือเจ้าสมิงเดชบังมัดคลองตันหน้าเสือดีเขาเกมใหญ่ แข้งเนียนวันนี้น่าจะแจ้งเกิดจะสำเร็จครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ